เรื่องเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่าของคุณมน ที่ได้เจอเรื่องราวสุดหลอน ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ซึ่งตอนนั้นมนต้องมาเฝ้าปู่ที่ป่วย และต้องนอนเฝ้าปู่จนกว่าอาการจะดีขึ้น จนเป็นที่มาของเรื่องเล่าเรื่องนี้ ตอนนั้นมนมีอายุ สิบห้า ปี และอยู่ในช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมพอดี จึงทำให้มนอาสามาเฝ้าปู่ได้ ในแต่ละวัน มนจะนั่งคุยเล่นเป็นเพื่อนปู่ คอยดูอาการและดูแลปู่เป็นอย่างดี ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันที่สอง ที่มนได้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ห้องผู้ป่วยก็จะเป็นปกติทั่วไป จะอยู่ชั้นห้าของอาคารโรงพยาบาล เป็นห้องรวมที่นอนเรียงกันเป็นแถว และจะมีหมอมาคอยเช็คอาการผู้ป่วยเป็นระยะ ความสะดวกสบายอย่างที่เราทราบกันดี เป็นเรื่องปกติของโรงพยาบาลของรัฐ มนที่จะนอนเฝ้าปู่นั้น ก็จะได้นอนบริเวณด้านล่างของเตียงผู้ป่วย ในช่วงเย็นของแต่ละวัน มนจะขอเงินปู่เพื่อที่จะไปซื้อขนมกิน โดยร้านสะดวกซื้อจะอยู่หน้าทางเข้าของโรงพยาบาล ซึ่งต้องเดินห่างออกไปประมาณ สามร้อย เมตร การได้ออกมาซื้อขนมของมน ก็เหมือนเป็นการเดินเล่นไปด้วยในตัว และเป็นสิ่งที่สนุกที่สุดในการมาเฝ้าปู่ หลังจากที่มนซื้อขนมเสร็จ มนก็รีบขึ้นไปหาปู่โดยการใช้ลิฟต์ของตึกแห่งนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องสนุกอีกอย่าง ที่ในวัยเด็กจะชอบมากๆในการขึ้นลิฟต์ และนี่คือเหตุผลที่มนมักจะขอปู่ลงไปซื้อขนมอยู่บ่อยๆในช่วงค่ำของคืนนั้น หลังจากที่อาบน้ำและกินข้าวเสร็จ พยาบาลก็ได้ปิดไฟนอนให้ผู้ป่วยนอนพักผ่อน ซึ่งปกติมนต้องนอนและข่มตาหลับลง และต้องเข้านอนพร้อมกับปู่ทันที ถ้ายังนั่งเล่นอยู่ปู่กลัวจะรบกวนท่านอื่นเอา ด้วยความเป็นเด็กที่ยังไม่อยากนอน มนจึงแอบออกมาเพื่อที่จะนั่งเล่นหน้าลิฟต์ เพราะอยู่มาทั้งสองคืนมันช่างน่าเบื่อเอามากๆ ต้องบอกก่อนว่าพยาบาลจะปิดไฟเฉพาะในห้อง แต่จะเปิดไฟด้านหน้าของห้องเอาไว้ เพื่อให้ผู้ป่วยเดินเข้าห้องน้ำอย่างสะดวก และมนเลือกที่จะมานั่งเล่นบริเวณด้านหน้าของห้อง นั่งเล่นเบื่อจัง ลงไปเล่นด้านล่างดีกว่า มนคิดเล่นดื้อๆขึ้นมา โดยเขาจะแอบลงไปเล่นด้านล่างของตึก กะว่าเดินเล่นสักรอบแล้วค่อยขึ้นมานอน คงจะไม่มีใครว่าอะไร มนเป็นเด็กที่กำลังซน และชอบออกไปไหนมาไหนด้วยความอยากรู้ ซึ่งก็ไม่แปลกที่ปู่ให้มาเฝ้าที่โรงพยาบาล แต่ก็หยุดความซนของมนเอาไว้ไม่ได้จริงๆมนได้เดินเล่นบริเวณโรงพยาบาล บรรยากาศก็มีคนเดินพลุ่งพล่านไปมา มีพยาบาลและหมอเดินเข้าออกเพื่อเปลี่ยนเวร และพี่ๆกู้ภัยประจำการอยู่เพื่อรอเหตุฉุกเฉินมนได้เดินเล่นบริเวณรอบๆได้สักพัก มนก็เดินกลับเข้าไปตัวตึกเพื่อที่จะไปนอน พอเดินเล่นไปมาด้านล่างมนเริ่มเบื่อแล้ว ในตอนนั้นก็ไม่มีคนใช้ลิฟต์เลย เพราะเป็นเวลาที่คนพักผ่อนกัน จึงทำให้มนต้องใช้ลิฟต์ขึ้นไปคนเดียว ด้วยความที่ซนและอยากรู้อยากเห็น แทนที่มนจะกดขึ้นไปชั้นห้าที่มนต้องไป แต่มนดันกดลิฟต์ขึ้นไปทุกชั้นของตึก เพื่อเป็นการดูแต่ละชั้นว่ามีอะไรบ้าง ลิฟต์ได้ขึ้นมาเปิดที่ชั้นสอง ก็จะมีคนนั่งเฝ้ายามที่กำลังหลับอยู่หนึ่งคน มนจำได้ชั้นนี้เป็นชั้นที่ปู่มาคุยกับหมอ คงจะเป็นชั้นที่เอาไว้ตรวจโรคต่างๆ มนได้ยืนสำรวจสักพักลิฟต์ก็ปิดไปชั้นต่อไป เสียงเคาะดังขึ้นคล้ายกับคนเคาะอย่างรุนแรง มนในตอนนั้นตกใจและแปลกใจมากๆ แต่ตนเองก็พยายามคิดในมุมเป็นไปได้ สงสัยลิฟต์คงจะกระตุกจากระบบทำงาน เพราะดูจากสภาพของลิฟต์แล้วนั้น คงจะใช้งานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแน่ๆ มีเสียงแบบนี้ก็คงจะไม่แปลกอะไรลิฟต์ได้ขึ้นมาหยุดอยู่ที่ชั้นสาม และประตูก็เปิดอย่างช้าๆ ทำเอามนที่กำลังสนุกในการขึ้นลิฟต์ กลับต้องตกใจไปชั่วครู่ เพราะชั้นสามของตึกแห่งนี้ เป็นชั้นที่รกและมืดสนิท แต่แสงสว่างจากลิฟต์ ทำให้เห็นลางๆได้ว่า ชั้นสามต้องเอาไว้เก็บของอย่างแน่นอน เพราะมีเก้าอี้และอุปกรณ์ต่างๆเก็บรวมกันไว้ ชั้นนี้น่ากลัวจังวะ ปิดประตูเร็วๆดิวะ ชั้นสามทำเอามนแทบหลอน เพราะเป็นบรรยากาศที่มืดและก็น่ากลัว ความคิดหลอนๆเริ่มเข้ามาในหัวของมนทันที แล้วชั้นสี่เหรอวะ ถ้าเป็นแบบชั้นสามนี่ซวยแย่ มนเริ่มกังวลถึงชั้นต่อไป ว่าเปิดออกมาจะเจอแบบชั้นสามอีกหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบชั้นสามเมื่อสักครู่ คงจะต้องภาวนาให้ประตูลิฟต์ปิดเร็วๆสิ่งที่มนไม่อยากเจอ กลับต้องมาเจอภายในชั้นสี่ เพราะทั้งชั้นจะมีแต่สิ่งของและรถวีลแชร์ วางชิดที่กำแพงเต็มไปหมด แต่อย่างหนึ่งที่ทำให้มนต้องขนลุกซู่ มีวีลแชร์คันหนึ่งได้จอดที่ตรงกลางทางเดินมนได้แต่จ้องไปที่วีลแชร์ด้วยความกลัว พร้อมกับรอให้ประตูลิฟต์ปิดลง แต่ประตูลิฟต์ไม่ปิดลงสักทีคล้ายกับคนยืนขวาง แต่สิ่งที่ทำให้มนต้องล้มลงไปนั่งกับพื้น วีลแชร์คันนั้นเริ่มเลื่อนเข้ามาใกล้ๆ เหมือนมีคนนั่งและเลื่อนมาช้าๆ และภาพต่อมาที่ปรากฏตรงหน้า คือชายสวมชุดผู้ป่วยหน้าตาติดกระดูก กำลังนั่งวินแชร์นั่งเลื่อนมายังหน้าลิฟต์ ต่อมา มีคนมาเจอมนสลบอยู่ในลิฟต์ และได้ทำการปฐมพยาบาลจนอาการของมนดีขึ้น และได้สติกลับคืนมา มนจึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่มนได้เจอมา ให้กับทุกคนนั้นได้ฟัง จึงได้ข้อสรุปได้ว่า ชั้นสี่และชั้นสามของโรงพยาบาลจะเอาไว้เก็บของ เพราะเป็นชั้นที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว และรถวีลแชร์ที่มนได้พบเจอนั้น หลายคนก็เจอกันมาเยอะ ส่วนมากก็จะเป็นเสียงวีลแชร์เลื่อนไปมาทั้งชั้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปดู ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เทวดาเจ้าพ่อ 3D สวัสดีครับ